พระทำไมจะรับปัจจัยไม่ได้เพื่อไปบูรณะปฏิสังขรณ์หรือทำประโยชน์ให้กับสังคมกับพระศาสนาเนี่ย
โอ้เขาว่าบวชแล้วรวยวัดนี่มีเงินเยอะบางวัดไม่มีเงินเสียค่าไฟนะไอ้ที่วัดรวยคือสามคนนั้นอ่ะ
ครับ
นอกนั้นจนหมด ฮะต้องมองตัวนี้ด้วยแหมไปตีมึงไม่ทำไมไม่มาบวชมึงไม่อยากรวยยังไงถ้ามันรวยจริงอ่ะทุกวันนี้อยากรวยไม่ใช่หรือทำธุรกิจหาเงินเนี่ยมาสิมาบวชอ่าถ้าบวชแล้วสบายมาสิมึงไม่อยากสบายไงจำไว้ไหมคนที่มีปัญญาผู้นักกฎหมายทั้งหลายผู้นักวิชาการทั้งหลายพวกท่านแก้คอร์รัปชันแก้รัฐธรรมนูญมากี่ครั้งแล้วตอนนี้คอร์รัปชันหมดจากประเทศไทยแล้วใช่ไหมอ้าวไหนบอกแก้แหละพวกท่านท่านแก้อีกตั้งองค์กรอิสระตอนนี้หมดปัญหาแล้วใช่ไหมท่านจะตั้งอีกสำนักงานมาแก้ไม่มีทางเพราะว่าท่านแก้ผิดที่ต้องแก้ที่บุคคลไม่ใช่แก้ที่กฎหมายกฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ระบบมันดีแต่ผู้รักษาระบบผู้ใช้ระบบมันไม่ดีไงเออจะมีสำนักงานพุทธมันก็หัวกับเจ้าอาวาสสวก็ยังหัวกันมันเป็นอย่างนั้นเราต้องยอมรับอย่ามาพูดเลยว่าจะแก้ได้จะให้พระมีเงินแสนน่ะไม่เกินเงินส่วนเกินแสนมันอย่าไปพัดแสนเลยหมื่นนึงก็ให้มันมีเถอะและทุกวันนี้เขาก็ส่งอยู่แล้วที่เป็นวัดส่งรายรับรายจ่ายให้ทุกเดือนทำไมเขาจะไม่ส่งอย่ามาพูดเลยทุกวัดเขาส่งอยู่แล้วเขามีรายการส่งอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้เงินจากสำนักงานพุทธไม่ได้ยุ่งกับข้าราชการที่จะเป็นเงินบำรุงเลยเขาอยู่ด้วยศรัทธาแล้วพวกท่านมาเสือกอะไรอ่ะเคยเอาไปทานไหมล่ะมันเกินไปแล้วนะบางทีพระลำบากเป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ยมึงไปใช้ให้ไหมล่ะ
ใช่
แล้วพระไปเนี่ยมึงจะให้ห่อไปไงไม่นั่งรถไป
ครับ
แล้วใครเติมฟรีให้กูน้ำมันอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกพระสิ้นคิดไม่ต้องเติมหรอกไม่ต้องเก็บตังค์มีไหมถ้าเราไปมองหาแต่ปัญหาเราจะมาแก้ปัญหาได้กูว่าไปเพิ่มปัญหาด้วยซ้ำไปเนี่ยตั้งมามันก็เหมือนเดิมกูอยากให้มีสำนักงานพุทธในวัดทุกวัดเลยเอาไม่มีทางคอร์รัปชันกันตั้งแต่นั่นแหละอ่าตาสีตาสามันจะไปคอร์รัปชันเงินงบประมาณได้เหรอพระเล็กน้อยมันจะมีตังค์ที่ไหนล่ะใครเอาไปให้รัฐบาลหรือสำนักงานพุทธเอาไปให้ไหมล่ะขนาดจะหาเงินซื้อปูนยังไม่มีใครไปดูล่ะก็พระไม่กี่วัดที่มันมีปัญหาแล้วมันรวยวัดที่สามสี่หมื่นวัดเนี่ยมันไม่ใช่รวยแบบแบบนั้นทุกวัดอ่ะก็ทำอะไรเขาก็ไม่เดือดร้อนหรอกเพราะเขาไม่มีตังค์ไปตรวจดูสิเงินวัดมีที่ไหนล่ะเพราะว่าเขาเขาไม่มีอ่ะทำบัญชีศูนย์รายรับศูนย์รายจ่ายศูนย์อย่างเงี้ยมันไม่มีไปดูภาพบ้านนอกสิอย่างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยมีที่ไหนล่ะโอ้โหก็ไปตรวจดูสิกูเป็นหนี้ด้วยซ้ำไปแต่ถ้าตรวจแล้วเป็นหนี้ก็ใช้หนี้ให้กูด้วย
จำนวนมากเลยครับ